สวัสดีครับ The People ครับ เราอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินประหลโยธินนะครับ ข้างหน้าเนี่ยอ่าแยกแม่บ้านดูนี่ตากล้อง ก็ทางหลวงหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ เส้นไปเอ่อ
แม่สลอง
ดอยแม่สลองเส้นทางหลักนะครับ แต่ก็ขึ้นไร่ชาฉุยฟงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาจากเสียบ้านแพ้ว อนุเคราะห์ลีเจนเดอร์แรงที่สุดในประเทศไทยให้เราขับนะครับ คุกกี้เสียงไทย
เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่า
เออเดี๋ยวดราม่าเนี่ยนะนะครับแซวกันเล่น ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปอัปเดตไปไร่ชาฉุยฟงนะครับ ไปดูไร่ชางามๆงามๆว่าเป็นยังไง การเดินทางก็มาจาก ถ้าตัวเมือง Chiang Rai หรือสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ ออกแม่ฟ้าหลวงมาเลี้ยวขวา ก็มาแม่จันประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วจากตัวเมืองแม่จันเนี่ยออกไปไร่ชาฉุยฟงประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ประมาณนั้นก็จากตัวเมือง Chiang Rai มานี่ก็ สี่สิบ โล ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบเกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่การจราจรนะครับ ถนนดีมาได้ทุกคัน ถนนดีดนตรีไพเราะ ก็ เป็นชานะครับ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบเจ็ดได้ แล้วก็มี อาหารมีอะไรเนาะ ก็เป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเหมือนกันให้ทุกท่านดูไม่ได้อัปเดต ให้ทุกท่านชมนานแล้วว่าเป็นยังไงมาดูฤดูฝนนะครับ พอดี เจ้าของรถยังไม่เคยไปก็เลยจะแวะ ไปเรื่อยๆวันนี้นะครับ วันนี้ on road trip หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะ เส้นนี้ก็จะเชื่อม อ ออกเทือกไทยได้ด้วยนะครับ ออกไปดอยหัวแม่คำได้ด้วยนะ ดอยหัวแม่คำนี้ก็ อ่า
หนองบัวตอง
อ่าทุ่งดอกบัวตองของ Chiang Rai นะครับ
เดือนหน้าแล้วน่ะ
เดือนพฤศจิกา ถ้าใครพลาดจากดอยแม่อูคอก็มาดอยหัวแม่คำได้ แล้วก็น้องๆนะครับ หรือสูสีกับแม่อูคอเลยแหละ แต่ว่าความเป็นแม่อูคอเนี่ยเขาทั้งดอยเนาะ มันจุ่มอยู่ดอยเดียวมันก็เลยดูง่าย แต่อันนี้มัน อ่า มันมีทั้งจุ่มด้วย จุ่มนี่แปลว่าอะไรไม่รู้รวมๆมัดๆรวมกันแล้วกัน
อืม
แต่ที่นี่มันมีกระจัดกระจายหน่อย แล้วก็มันอยู่ติดชายแดนนะครับ ประมาณนั้น การเดินทางพูดถึงก็ยากพอกัน <laughs> ก็มาดูครับ ทางก็ขยับขยาย อ่า มีหลายทางนะครับ สองเมตรมาตรฐานแล้วก็คือถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือต้องเป็นสี่เลนแล้วล่ะ ประมาณนี้ ครับ บรรยากาศดอยแม่สลงแม่สลอง ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามีเวลงมีเวลาก็อาจจะพาไปแม่สลอง เดี๋ยวเราก็เก็บไว้มั่งเผื่อเจ้าตัวไปเที่ยวหมดก็จะไม่อยากมา <laughs> วันนี้เข้ามาเดี่ยวด้วยนะครับ ก็ดอยแม่สลองก็เป็น signature ของ Chiang Rai ถ้ามา Chiang Rai ไม่มาแม่สลองก็ ยังมาไม่ถึงอ่ะ เพราะมันต้องไปกินขาหมูยูนานข้าวกองพลข้าวสาร
อ๋อ
ในพลต้วนนะครับ ก็ยูนานแท้ๆก็น่าจะต้องเป็นที่นี่แหละนะครับ จะมีอีกโซนหนึ่งก็โซนผาตั้ง อันนั้นก็ยูนานแท้ๆนะก็ก็จะมีเป็นโซนใหญ่ๆ ถ้าเป็นโซนเชียงใหม่ก็อรุโนไทยนะฮะ ก็กระจัดกระจายกันไป ประมาณนี้ เห็นไหมถึงแล้ว เนี่ยพอมาเจออ่างเก็บน้ำใหญ่ๆก็จะเจอป้ายเข้าไร่ชาฉุยฟงนะครับ แอดก็เลยไม่แซง ขับทางภูเขาตามที่บอกนะครับ เอาความปลอดภัยเป็นหลักทึบเทิบอะไรถ้าดูปลอดภัยดูไปได้ เพื่อนร่วมทางให้ทางแล้วอ่ะต้องไปแล้วนะครับไม่ใช่อย่ามาทึบเทิบอะไรมาเรียงกัน เพราะว่าคน แต่ละคนนะครับมี limit มี skill ไม่เท่ากัน เขาไม่ไหวแล้วอ่ะเขาให้เราแซงนะยังจะไปตามเขาอยู่ <laughs> บ้าไปแล้วนะ เราก็ไม่อยากจะเถียงนะ ประมาณนั้นนะครับ เออเออ ถนนดี เดี๋ยวนี้หวานเจี๊ยบเลยถนนนี่ อะไรนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็
อ้าวตอนนี้ไปดอยตุงเหรอ
ได้ไป
อ่าไปทะลุกันได้ อันนี้ถ้าเที่ยวก็คือเส้นทางท่องเที่ยวอันนี้ one day trip อีกทริปหนึ่งนะครับ ก็คือทริปแรกเราก็มาฉุยฟงก่อนนะ ก็ออกจากตัวเมือง Chiang Rai นะครับ ผ่านแม่จันเลี้ยวซ้าย หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ เส้นที่จะไปแม่สลองแหละ แต่เราไปไม่ไปแม่สลอง แต่ท่านอยากจะบวกอีกไปแม่สลองก่อน แล้วก็ตัดแม่สลองมาดอยตุงก็ได้นะ แต่เรา อ่ายังไม่ได้ไปครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ถนน
อู้น่ะจะ
ดีมากมาก นะครับ
ทำ คาเฟ่
ขึ้นเต็มเลยครับผมคาเฟ่รีสอร์ทนะครับ
รีสอร์ทเปิดใหม่
ที่นี่มันความสูงมันไม่เกินระดับน้ำทะเลมันมีโฉนดได้นะครับ
ลงลงแล้ว
ลงลงแล้ว
ลงลงแล้ว ลงลงแล้ว
รำคาญ
อ่ะเอาเอารถมารถมา
บรรยากาศดีดนตรีไพเราะ ถนนดีแล้วเนาะก็ปรับแล้วมันมีลาดยางให้วิ่งวนได้หมดอ่ะ เข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งก็ยังได้เลย ก็มีทั้งชาแบบ เอาไปชงก็ได้ หรือว่าจะมาชิมชาเขียวที่นี่ก็ได้นะครับ เมฆบอกมาล้อเล่นแล้ว
เมฆฝนเลย
<laughs> เมฆบอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้านแล้ว
อันนี้จุดเช็คอินที่หนึ่งนะครับ
นี่ครับจุดถ่ายรูปแต่ละมุม
ร้านตรงนี้มันปิดไปแล้วเนี่ย
อืมก็น่าจะเปิด
มันยุบมันยุบไปอยู่ตรงนู้นหมดอ่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะคนมาเยอะๆเขาก็
อืม เปิด
เปิด
ตอนนี้จะมีสองโซน
เยอะขึ้นอ่า
โอ้พี่คนเยอะมากเลยอะ
ใช่
ใช่ใช่เป็นที่ท่องเที่ยวสุดฮิต
หยุด
วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะ
หยุดยาวดิ
อ๋อวันนี้วันหยุด
หยุดยาวหยุดยาว
หยุดยาวสามวันอ่ะ หยุดยาวสามวัน
นี่รถทัวร์มาจอดได้ตรงนี้นะ
แต่มันต้องออกไปทางนู้น
อ่าแล้วออกกลับทางเดิม
ขึ้นดอยไม่ได้ อันนี้โซนเก่าอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่ละ
อ่าร้านมันมี มันมีสองโซน
สวยละเออ เราไปโซนเก่าดีกว่า
แต่ผมชอบมุมโซนนี้
โซนไหน
โซนซ้ายสวยดี ว่าจะไปโซนเก่า
อ่ะโซนไหนก็ได้ไปไป
อ่าไปไป
โซนเก่าเขาก็ปรับปรุงละ
อ่านี่นะฮะ ไปนะฮะ ถ้าเป็นช่วงนักท่องเที่ยวเยอะๆเขาก็จะมี อ่าให้ หลายมุม
มันเป็นเป็นของใครอะพี่
เป็นของ
อันอย่างเงี้ย
เขาของเอกของ
เอกชนอะ
เอกชนอะไรแหละของเจ้าของ
อ๋อเอกชน
แต่ก่อนมันเป็นไร่เล็กๆตั้งแต่มันมาถ่ายละครอะ
เป็นธุรกิจ อ่าใช่
ทีนี้ก็ดังเลย
ใช่
อ๋อใช่มันมีที่ว่าไอ้ละครอะไรนะละคร
ใช่คราวนี้ก็ว้าวุ่นเลย
อืมณเดชน์อะณเดชน์
ตอนนี้ก็ว้าวุ่น
ณเดชน์ณเดชน์อะ
อืม
นี่ก็เต็มเลย นี่เขาก็เริ่มขยายขยายแต่ก่อนก็มีแค่ตรงนี้นะแล้วตรงนี้เป็นไร่ชาแล้วนี่เขามาสร้างเพิ่ม
อืม
จุดข้างหน้าจุดเช็คอิน
อ่าฝนตกครับพี่น้อง วันพอดีว่ามันเป็นช่วงวันหยุดนะครับก็จะมี The People หน่อย อันนี้เอาอะไรไหมฝากให้ดูแค่นี้ผลลง <laughs> ประมาณนี้นะครับก็ยังสวยงามคือเก่าเด้อ อ่าร้านเลินก็จะน้อยหน่อย นี่คือคนนะนี่ตากล้องทำงานนะครับฝนไล่พอดีพอดีเลย
เย้ยโทรศัพท์ไปตั้ง
เรามีโทรศัพท์กันน้ำออกประมาณนี้ครับมาเที่ยวกันได้
เอามา โอ้มันมีบ้านอะไรอะไรหลังมากเลย
เราต้องไปกันแล้วแหละเพราะอยู่ต่อไป
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย